แล้วนั่นเด็ก นั่นใหญ่ก็ลงไปด่าทีไปเลยอืม อืม คันนี้ครับ ไม่ใส่น้ำนู่นเลย อืมไม่ดูดเลย
โคตรแหลกเลย
ไม่ดูด
หน้าเมนูยังแหลกอะ
อดีออกเข้าใหม่มันหายปะ
หายพี่หาย
อันนี้ก็ไม่จ่ายมันขึ้นไปแล้ว
มันไม่เชิงว่าหายมันดีกว่าเก่าอะแค่นี้
ลองดูใน picture ดิพี่ในเอ่อในนี้อะผมลงรูปไปแล้ว ที่ผมยิงตายอะ กับรูปรถผมอะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไปยิงใครตายอะ
แก๊งเสื้อดำกับ กับใครไม่รู้อะเขาขโมยรถผมอีกคนหนึ่งอะ
อ๋อขโมยรถ
เขาขโมยรถผมผมก็เลยตามไปยิงแล้วก็อีก
ไอ้นั้นจบแล้วนะไอ้ที่เรื่องไปยิงกันนะ
จบเที่ยงคืน
อืมแม่งโอจริงเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรผมยิงให้แทนละ
จริงเหรอ
จริง ผมบัมรถแม่งระเบิดเลยเมื่อวานอะแล้วคามาคามาโชมก็อยู่พาวตอนนี้
ขับเลย ตีไว้
มา
ชิบมันกระตุกว่ะอาตีแบบผมดีกว่าเดี๋ยวรถเก็บไป
ออกมาได้ แล้วผมว่าผมรถไปไปอ่ะ
อุ้มอุ้มกันไปไง
ไม่ได้
เดี๋ยวผมไปอย่างนี้แหละไป
ไปปะ
นำเลยรถรถเร็วนำเลยรถเร็วนำเลย
จิ้มจิ้มมาสิ เลี้ยวยากเก็บปกตินะ
โอ้คันนี้เลี้ยวยากอีกเนาะเออคันนี้เลี้ยวยากคันอื่นโคตรยากเลย
เฮ้ยมันผมเลี้ยวยากยากวะหรือว่ารถมันแรง ไม่ดูดิเลี้ยวยากมากเลยอ่ะมันเป็นกับผม
ใช่เหรอ
ไอสัตว์ลืมไปลืมไปว่าไปผิดทางเดี๋ยวนะกำลังวนไป
มากเลยผมมาเองแล้ว
คันนี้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 เลี้ยวง่ายสุดๆแล้วนะ ผมว่าเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปั๊บเลย
ทางนั้นก็เป็นกับผมแล้วแหละ
คันนั้นอย่าแหกก็พอถ้าแหกแล้วโอ้โห
แกก็หนุกแน่คันเนี้ย ทำไมไม่ไปตรงนู้นอ่ะ
มาได้
กันรถบัสไงพี่มาตรงนี้ก่อนเอาชัวร์
โอ้ย เลี้ยวยากผิดปกติเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย พี่เตรียมตัวยิงยางมัน ไอ้อันนี้ยางไม่เกี่ยวมันมีคนข้างในที่มันถือปืนกลอ่ะเป็น เอ็น พี ซี ถือปืนกลอ่ะ
คันเนี้ยขับง่ายสุดแล้ว
มันน่าจะเป็นกับผมแล้วแหละมันเลี้ยวยาก
เองไม่เคยขับเลย
ๆไม่รู้ว่า
เพราะว่าผมขับจนชินแล้วไม่รู้อะ
มีมีพี่มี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 พี่ขับไปเดี๋ยวผมยิงกันให้ผมยิงแม่นผมยิงแม่นพี่ขับเลยพี่ขับเลย
น่าหมอลงอย่างเงี้ย
ไว้ใจพี่หยงขับอ่ะ
ใช่
<laughs>
เอออาตีขับดีกว่าไหม
เอ้าพี่ผมจะมีรถปะเนี่ย
ดีดิ ใครขับอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
ให้ตีขับดีกว่า ตีชัวร์หน่อย
โอ้ย
ผมไม่ผมปัญหาผมไม่เคยขับด้วย
ผมแม่นจะตาย โอ้ยตำรวจกระช่าง แต่ผมชอบผมโคตรชอบเสียงรถพี่เลย โคตรดังเลย เชื่อผมไปกับผมยังไงก็ได้ไอ้
เดี๋ยวเซตปืนก่อนเซตปืนไว้หนึ่งเซตปืนไว้หนึ่ง
รังสีอะ ยังไงก็ได้ถ้าไปรังสีอะ ไปกับผมอะ
เซตปืนเซตยาเอาให้พร้อม
เฮ้ยยาวต้องลงจากรถเด็ด
แม่ยังเกือบห้าร้อยอันนะยา
ไปพี่ไปเลย ไป
ตีขึ้นเลยตี
พร้อมยังเอาเลือดเอาเลือดให้เต็มนะเลือดเต็มเลือดเต็มหมดเลยทุกคนเลยใช่ไหม
หมด แป๊บแป๊บ
ลงมาเร็ว
ตรงไหนตีตรงไหน ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเรา ถ้าส่งลงสนามบินโคตรดีอะตรงไหนพี่ตรงไหน
เหี้ยรถ
หนามบินหนามบิน
อ่าสวยโคตรสวยสนามบินอะ
ไปตีขับไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้พี่
โอ้โหแม่งรถตีแม่งเร็วขึ้นจริงเว้ย แต่ว่าเบรกโคตรยากเลยไอ้เหี้ยหมอกลงว่ะโอ้โห
ได้หมอกลง
มันแน่มันแน่เงยวันเนี้ย หมอกลงเนี่ยชอบ
เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้
รถตีแม่งเลี้ยวง่ายเว้ยเบาเกินอ่ะ บางทีอ่ะจริง
ปลอดภัยพี่ปลอดภัยปลอดภัยพี่ปลอดภัย ไปไปไปก่อนเลย
เองขับหน้าเลยเองขับนำหน้า
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ทางนี้
ทางนี้เลยพี่ทางนี้ง่ายกว่า สนามบินใช่ไหม easy เลยตรงเนี้ยสนามบินง่ายจัดเลย โคตรโชคดีเลยได้ไปสนามบิน
ตอนพี่หยงจำตอนที่เราเมาได้ไหม เฮียเมืองบนตลอด
บนตลอดแม่ง ที่เราไปดักหน้าบางบนอ่ะตอนนั้น อะไร
ผมมานี่พี่
เหี้ย
ก็เมื่อกลางวันผมไปตรงสนามบินเนี่ยแหละโคตรดีอ่ะ ผมบอกแล้วมากับผมยังไงก็ได้ ลองดู
มอไซค์ตามได้ยินเสียงรถร้อน
ทางบอกว่าดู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 
ไม่มีใครมายุ่งหรอก แถวเนี้ยตอนเช้าไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้ว
มีพี่ ถ้าแก๊งคาราบาวยังอยู่นะมีแก๊งคาราบาวกับแก๊งดำอ่ะสองแก๊งอะ
<laughs> คาราบาว
คาบาวไม่เล่น
ใช่ปะ
<laughs> ไปเปลี่ยนชื่อแก๊งให้เขาแล้วอ่ะ
เลยเหรอ
เอ้ามีคนบอกคาราบาวก็พี่หยงนะ
คาบาว
เขาชื่อคาบาว
อ๋อ
<laughs> กูชอบ
มีทาง
ต้องลงข้างล่าง
มีทางนะ
ต้องลงข้างล่างแล้วก็ไปโผล่รู
โอ้โหโคตรง่ายเลยว่ะง่ายเอ้ยเดี๋ยวนี้มันง่ายเกินเอาดีอะง่ายจัด
ถ้าคาบาวเราอยู่เราจะเอาเราก็เอาได้นะจริง
ไปบอกเขาแล้วครับ
แซงรถบรรทุกแล้วครับตอนนี้ โคตรง่ายเกินไปไหมเนี่ยมันไม่มีใครแย่งเนี่ยมันไม่มันเลย
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองยาเอาเอาเอาทำไมเอาทำไมยางกูแตกเนี่ย
<laughs> ใครใครบินวะเนี่ย
จาก
เอาเอาแตกเอาแตกแตกทุกล้อเลย
เอ้ยมีคนมา
ใช่เหรอ
เออไปก่อน
พี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอเย็นเดิมใช่
อ๋อเออน่ะแก๊งคาบาวใช่ใช่เห็นผมบอกแล้วว่าเขาต้องเมา
ส่งแล้วทำไมไม่ลงลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงพี่หยงไปขึ้นเลย
รถนะ ซ่อมรถ
โอ้โหเฮียเปิดประทุนเลยรถกู อะไรเนี่ยพี่หยงอะไรเนี่ย ทำไมมันมาสภาพนี้อ่ะ
ทีเหิน แม่งยาวทุกอย่างนะคาบาวติดขัด ใครจะถึงแล้วยังมาอีกเวน
ผมบอกแล้วว่าแก๊งคาบาวกับแก๊งเสื้อดำไม่แน่ใจแต่ครั้งแก๊งคาบาวผมโดนล่อแต่ว่าผมไม่ตายผมผมรอด
เฮียตู้เนี่ยเกียร์
ผมบอกเลย
เอาจริงๆนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิปส่งของอันนี้เราไม่โดนยิง
โอ้ผมคนเดียวตลอดตอนเช้าบางที
ปกติผมคนเดียวผมจะขนเฉพาะยาเว้ย
พี่
ยาขนคนเดียวได้
ไม่ไม่ ไอแบงค์อะไอแบงค์อะโคตรกลัวเลย วันนี้มันไม่เข้าเกมปกติมันเข้าเกมทุกวันตอนเช้าอะ เหี้ยป๊อตจัด ผมยังคุยกับพี่ตุ๊ก
นี่ พี่เล่นนี่ไปไหนต่อ
เฮียละขึ้นรถตัวเองไม่ได้
พี่เล่นนี่ไปไหนต่อตรงนี้เนี่ยไอ้สามสี่เก้า
ทำอะไร ยา
อีกรถหนึ่ง ไปดูอีกคันหนึ่งอ่ะ
มันไม่เกิดมันเกิดแค่คนเดียว
เราเอาไปส่งต่อ
พี่หยงขึ้นรถไม่ได้พี่หยง อ๋อทำไมขึ้นไม่ได้วะ
นั่งกดล็อกรถเลย
เฮียอะไรเดีย
เอ้าพี่ผมขึ้นรถไม่ได้เหรอ
ไม่ตี
เอาแล้ว
เชี่ยอะไร